มาถึงตรงนี้ก็คงจะมีความต่างกันอยู่นิดหน่อย คือต่างกันที่ว่าคำว่าปัญญาเฉยๆกับคำว่าวิปัสสนาปัญญา ทีนี้อย่างสมมุติว่า ผู้ที่ทั้งหลายนั่งอยู่นี่นะครับ มีมหากุศลจิตที่ประกอบด้วยญาณสัมปยุตเกิดขึ้นรู้สี นะครับที่ว่ารู้สีเดี๋ยวนี้น่ะปัจจุบันนี้น่ะ อันนี้เป็นปัญญาเฉยๆหรือว่าเป็นวิปัสสนาปัญญา
วิปัสสนาญาณะเป็นความสมบูรณ์ที่รู้ชัดทางมโนทวารสำหรับผู้ที่กำลังปรากฏและกำลังรู้ แต่ผู้ที่กำลังระลึกลักษณะต่างกัน จะเป็นวิปัสสนาญาณไม่ได้ค่ะ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มระลึกและเพิ่งจะรู้บ้าง กับการที่ประจักษ์แจ้งในสภาพของนามธรรมและรูปธรรมโดยความสมบูรณ์ของปัญญาขณะนั้น จะไม่มีความสงสัยเลยในลักษณะของนามธรรม ว่านามธรรมคือธาตุรู้เป็นอย่างนี้เป็นแต่เพียงสภาพรู้เท่านั้นและก็รูปธรรมแต่ละรูป ไม่ใช่ควบคุมประชุมรวมกันเป็นท่าทางเลย มีลักษณะปรมัตถธรรมปรากฏแต่ละทางและแต่ว่าขณะที่วิปัสสนาญาณะ เกิดปรากฏนั้นมีสภาพธรรมะใดเป็นอารมณ์ตามปกติตามความเป็นจริงในขณะนั้นซึ่งเลือกไม่ได้ว่าจะมีนามธรรมกี่ชนิดและนามธรรมประเภทไหน เลือกไม่ได้ว่าจะเป็นรูปธรรมอะไรทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกหรือทางลิ้นหรือทางกายอย่างไร แล้วแต่สภาพธรรมะที่เกิดปรากฏในขณะนั้นเพราะเหตุปัจจัย แต่ว่าวิปัสสนาญาณะจะเป็นความมั่นคงของสติและปัญญาที่กำลังรู้ชัดในสภาพของนามธรรมและรูปธรรมทางมโนทวารวิถี และลักษณะของนามธรรมกี่ชนิดจะปรากฏ รูปธรรมกี่ชนิดจะปรากฏแก่แต่ละบุคคลนั้นย่อมแล้วแต่ปัจจัยที่เกิดปรากฏในขณะนั้นแต่ไม่ใช่นามเดียวไม่ใช่รูปเดียว และวิปัสสนาญาณะก็ดับเมื่อดับแล้วก็เป็นการศึกษาสำเนียกสิกขาสังเกตสติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมตามปกติตามธรรมดาแต่ผู้นั้นรู้ความต่างกันของขณะที่เป็นวิปัสสนาญาณะกับขณะที่สติระลึกรู้ตามปกติตามธรรมดา
ได้รู้ ทีนี้ก็ไอ้ความปรากฏที่ปรากฏทางปัญจทวารนั้นน่ะ ก็ปรากฏชัดแจ้งอยู่ แต่ทางมโนทวารนี้ ปัญจารมณ์นี้ไม่ปรากฏชัดแจ้งแต่ว่า ทางมโนทวารนี้กลับรู้ชัดแจ้งกว่าทางปัญจทวารตรงนี้แหละครับที่กระผมยังไม่หายข้องใจ
การที่จะประจักษ์ลักษณะของรูปธรรมโดยไม่มีอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลย จะต้องเป็นการรู้ชัดทางมโนทวาร เพราะเหตุว่าเวลาที่จิตรู้สีทางจักขุทวารวิถีดับหมดแล้ว เป็นปัจจัยให้ภวังค์ไหว และจิตทางมโนทวารรับรู้สีซึ่งเป็นปรมัตถ์ สืบต่อทันทีอย่างรวดเร็วก่อนที่จะรู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไร ทางหูก็เหมือนกันนะคะเวลาที่จิตที่รู้เสียงทางโสตทวารวิถีเกิดดับหมดไปแล้ว เป็นปัจจัยให้ภวังคจิตไหว ให้มโนทวาร รับรู้เสียงนั้นต่อจากทางโสตทวารวิถี ขณะนี้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ประจักษ์ชัดในลักษณะที่แยกขาดจากกันจริงๆ ถ้าท่านผู้ฟังจะหลับตา มีเสียงปรากฏและก็มีสีสว่างพอสมควรใช่ไหมคะ ยังแยกไม่ขาดจากกันใช่ไหมคะ เพราะเหตุว่าทางมโนทวารที่รู้ชัดที่รับรู้อารมณ์ต่อจากทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายยังไม่ปรากฏโดยสภาพความเป็นอนัตตาว่าเป็นอย่างไร แต่การที่ท่านจะรู้ชัดในลักษณะของนามธรรม ท่านรู้ทางตาไม่ได้เพราะเหตุว่านามธรรมไม่ใช่รูปารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏให้รู้ได้ทางตา ท่านจะรู้ชัดในลักษณะของนามธรรม อย่างเสียงทางหูก็ไม่ได้เพราะเหตุว่าเสียงถึงแม้ไม่มีสีสันวรรณะแต่ปรากฏให้รู้ได้ทางหูแต่จะรู้นามธรรมทางหูไม่ได้ เพราะเหตุว่านามธรรมเป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้ไม่มีรูปร่างที่จะปรากฏเหมือนอย่างสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้นการที่จะรู้ลักษณะของนามธรรมที่เป็นความรู้ชัดเป็นทางมโนทวารวิถี และเพราะเหตุว่ามโนทวารวิถีรู้ทั้งสีรู้ทั้งเสียงรู้ทั้งกลิ่นรู้ทั้งรสรู้ทั้งโผฏฐัพพะต่อจากปัญจทวารวิถี เมื่อสติมั่นคง อารมณ์นั้นปรากฏโดยสภาพที่เป็นอนัตตาทั้งหมด จึงเป็นความรู้ชัดในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ตามความมั่นคงของสติที่รู้ในขณะนั้นตามความสมบูรณ์ของวิปัสสนาญาณนั้นซึ่งโดยสภาพแล้วเป็นอนัตตาทั้งหมดแม้แต่นามรูปปริเฉทญาณะ ไม่มีการที่จะไปบังคับกฎเกณฑ์ได้เลย ไม่มีความสงสัยเลยค่ะในลักษณะของมโนทวารวิถีสำหรับนามรูปปริเฉทญาณะ
มาถึงตรงนี้ก็คงจะมีความต่างกันอยู่นิดหน่อย คือต่างกันที่ว่าคำว่าปัญญาเฉยๆกับคำว่าวิปัสสนาปัญญา ทีนี้อย่างสมมุติว่า ผู้ที่ทั้งหลายนั่งอยู่นี่นะครับ มีมหากุศลจิตที่ประกอบด้วยญาณสัมปยุตเกิดขึ้นรู้สี นะครับที่ว่ารู้สีเดี๋ยวนี้น่ะปัจจุบันนี้น่ะ อันนี้เป็นปัญญาเฉยๆหรือว่าเป็นวิปัสสนาปัญญา
วิปัสสนาญาณะเป็นความสมบูรณ์ที่รู้ชัดทางมโนทวารสำหรับผู้ที่กำลังปรากฏและกำลังรู้ แต่ผู้ที่กำลังระลึกลักษณะต่างกัน จะเป็นวิปัสสนาญาณไม่ได้ค่ะ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มระลึกและเพิ่งจะรู้บ้าง กับการที่ประจักษ์แจ้งในสภาพของนามธรรมและรูปธรรมโดยความสมบูรณ์ของปัญญาขณะนั้น จะไม่มีความสงสัยเลยในลักษณะของนามธรรม ว่านามธรรมคือธาตุรู้เป็นอย่างนี้เป็นแต่เพียงสภาพรู้เท่านั้นและก็รูปธรรมแต่ละรูป ไม่ใช่ควบคุมประชุมรวมกันเป็นท่าทางเลย มีลักษณะปรมัตถธรรมปรากฏแต่ละทางและแต่ว่าขณะที่วิปัสสนาญาณะ เกิดปรากฏนั้นมีสภาพธรรมะใดเป็นอารมณ์ตามปกติตามความเป็นจริงในขณะนั้นซึ่งเลือกไม่ได้ว่าจะมีนามธรรมกี่ชนิดและนามธรรมประเภทไหน เลือกไม่ได้ว่าจะเป็นรูปธรรมอะไรทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกหรือทางลิ้นหรือทางกายอย่างไร แล้วแต่สภาพธรรมะที่เกิดปรากฏในขณะนั้นเพราะเหตุปัจจัย แต่ว่าวิปัสสนาญาณะจะเป็นความมั่นคงของสติและปัญญาที่กำลังรู้ชัดในสภาพของนามธรรมและรูปธรรมทางมโนทวารวิถี และลักษณะของนามธรรมกี่ชนิดจะปรากฏ รูปธรรมกี่ชนิดจะปรากฏแก่แต่ละบุคคลนั้นย่อมแล้วแต่ปัจจัยที่เกิดปรากฏในขณะนั้นแต่ไม่ใช่นามเดียวไม่ใช่รูปเดียว และวิปัสสนาญาณะก็ดับเมื่อดับแล้วก็เป็นการศึกษาสำเนียกสิกขาสังเกตสติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมตามปกติตามธรรมดาแต่ผู้นั้นรู้ความต่างกันของขณะที่เป็นวิปัสสนาญาณะกับขณะที่สติระลึกรู้ตามปกติตามธรรมดาเพื่อจะอบรมต่อไปอีกเพื่อให้ความรู้ชัดที่เป็นวิปัสสนาญาณะเมื่อสมบูรณ์ด้วยเหตุแล้วก็เกิดอีก แต่ไม่ใช่ว่าขณะนี้ที่กำลังระลึกรู้ตามปกติเป็นวิปัสสนาญาณะทั้งนั้น
ตรงนี้บางทีก็จะเกิดสับสนกันขึ้นบ้างนะครับคือว่าการระลึกรู้ ทางปัญจทวารเนี่ย ตามปกติก็มีปัญญาเกิดร่วมได้ นะทีนี้การที่มีสติระลึกรู้ทางปัญจทวารโดยมีปัญญาเกิดร่วมได้นี้นะ ก็เป็นเรื่องของการรู้สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ใช่ระลึกรู้ถึงนามธรรมด้วย นามธรรมนั่นต้องไประลึกรู้อีกขณะหนึ่งซึ่งจะระลึกรู้รูปกับนามพร้อมกันนี้ไม่ได้อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเข้าใจนะฮะ แต่ว่าทีนี้ไอ้การระลึกรู้ที่เป็นรูปเฉยๆระลึกรู้รูปเฉยๆนะฮะที่ว่ามีปัญญาประกอบด้วยเนี่ยที่กับผมเรียนถามเมื่อกี้เนี่ยนะครับ รู้ทางปัญจทวารคือรู้รูปเฉยๆแต่รูปอะไรนั่นเราไม่ต้องไปคำนึงถึงละจะรูปสีหรือเสียงหรือกลิ่นหรือรสอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเขารู้รูปอันนั้นนะครับแต่มันยังไม่ใช่รู้นามไอ้รู้นามเราต้องไปรู้ทางมโนทวารแน่ๆอันนี้แน่ๆครับนี่รู้เฉพาะรูปแล้วก็มีญาณสัมปยุตด้วยอย่างนี้จะเป็นเรียกว่าวิปัสสนาได้หรือไม่
เวลานี้ผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานไม่ใช่รู้รูปอย่างเดียวแน่นอน รู้นามด้วยแล้วก็คนละขณะ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็คนละขณะ มีการได้ยินเกิดขึ้น เป็นจิตที่รู้เสียงทางโสตทวารวิถีหลายขณะจิตดับไปแล้ว แล้วก็มีจิตที่เกิดขึ้นรับรู้เสียงต่อจากทางโสตทวารวิถีคือมโนทวารวิถีจิต รับรู้เสียงต่อจากทางโสตทวารวิถีหลายวิถีหลายขณะ ไม่เห็นปรากฏลักษณะของมโนทวารวิถีเลยที่ว่าจะปรากฏว่ารับเสียงนั้นต่อ มโนทวารวิถีจิตรู้เสียงต่อจากโสตทวารวิถีเป็นอย่างไร มโนทวารวิถีรู้กลิ่นต่อจากฆานทวารวิถีจิตเป็นอย่างไรขณะนี้ไม่ปรากฏ เพราะว่าปรากฏสีทางตาเสียงทางหูถ้ามีกลิ่นปรากฏก็ทางจมูกแต่ไม่รู้ว่ามโนทวารวิถีจิตรู้สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะต่อนั้นมีลักษณะอย่างไรจึงไม่ใช่ความรู้ชัด เพราะเหตุว่ายังเหมือนกับก้าวก่ายกันอยู่เพราะกำลังเห็นก็มีเสียง มีเย็นทั้งๆที่กำลังเห็นแต่ถ้าเป็นความรู้ชัดแยกลักษณะของรูปธรรมแต่ละรูปขาดจากกันนามธรรมขาดจากกันเพราะมโนทวารวิถีขั้น และผู้ที่รู้ชัดในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเป็นนามรูปปริเฉทญาณะทางมโนทวารวิถีไม่มีความสงสัยเลยว่ามโนทวารวิถีจิตมีลักษณะอย่างไร รู้รูปต่อจากทางปัญจทวารวิถีแต่ละรูปอย่างไร มหากุศลญาณสัมปยุตเกิดได้ทั้ง6ทวาร และโดยเฉพาะเวลาที่เป็นวิปัสสนาญาณะ ที่มโนทวารวิถีจิตจะรู้เสียง ถ้าไม่รู้ต่อจากโสตทวารวิถีจะได้หรือคะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นจิตที่กำลังรู้เสียง ในขณะที่เป็นนามรูปปริเฉทญาณะแม้ทางปัญจทวารวิถีคือโสตทวารวิถีก็ต้องเป็นมหากุศลญาณสัมปยุต โดยมากท่านผู้ฟังอดไม่ได้ที่จะหวังผลของการเจริญสติปัฏฐาน และเมื่อมีความรู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเล็กน้อยทีละนิดทีละหน่อย ก็อดที่จะเทียบเคียงไม่ได้ว่าเป็นความรู้ชัดแล้ว ใช่ไหม เป็นนามรูปะปริเฉทญาณะแล้วใช่ไหม เพราะว่าถ้าฟังตามชื่อของญาณะ นามรูปะปริเฉทญาณะก็เป็นความสมบูรณ์ของปัญญาที่รู้ชัดในความต่างกัน ในสภาพที่ต่างกันของนามธรรมและรูปธรรม ซึ่งฟังเผินๆเหมือนไม่ยาก เพราะเหตุว่าโดยขั้นของการศึกษาทราบแล้วจากการศึกษาปรมัตถธรรมสี่ว่ารูปธรรม ได้แก่รูปขันธ์ ส่วนนามธรรมก็ได้แก่เวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ เป็นนามธรรม และก็ทราบด้วยค่ะว่านามธรรมเป็นสภาพรู้ส่วนรูปธรรมนั้นไม่ใช่สภาพรู้ เพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่ารู้แล้ว เพราะฉะนั้นบางท่านก็อาจจะคิดว่าเท่านี้ไม่พอหรือที่จะเป็น นามรูปะปริเฉทญาณะเพราะเหตุว่า ขณะใดที่สติระลึกรู้ก็ค่อยๆรู้ขึ้น จนบางท่านก็กล่าวว่าชัดรู้ชัดว่าสภาพนั้นเป็นนามธรรมสภาพนี้เป็นนามธรรม ดิฉันเองได้เรียนถามท่านผู้ฟังท่านหนึ่ง ท่านก็กล่าวว่าท่านรู้ชัดทีเดียวว่าสภาพนั้นเป็นนามธรรม รู้ชัดอีกว่าเป็นรูปธรรมชัดจริงๆในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ดิฉันก็ได้เรียนถามท่านว่า จะมีความรู้ชัดยิ่งกว่าความรู้อย่างนี้อีกไหม ถ้าไม่มีก็เป็นอันว่าพอแล้วจะเรียกว่ารู้แจ้งอริยสัจธรรมหรือว่ารู้ความเกิดดับของนามรูปเป็นญาณะนั้นญาณะนี้แล้วหรือ ถ้าไม่ทำให้ท่านผู้นั้น ระลึกได้ว่าความรู้ชัดยิ่งกว่านั้นอีกต้องมี ไม่ใช่ว่าเท่านั้นพอแล้วหรือว่ารู้ชัดแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องที่ท่านผู้ฟังจะอนุมานด้วยความต้องการผลว่า เป็นนามรูปะปริเฉทญาณะ ก็เป็นเรื่องที่ถ้าท่านผู้ฟังยังมีความกังวล ยังห่วงใยในผล ในขณะนั้นก็จะไม่พ้นไปจากความเป็นตัวตน เพราะเหตุว่าปัญญาที่จะรู้จนทั่ว จนละจนคลายในสภาพธรรมะตามปกติ ยังไม่เกิดขึ้นเป็นความสมบูรณ์ที่เป็นวิปัสสนาญาณะ แต่ถ้าเป็นความสมบูรณ์ของปัญญาที่เป็นวิปัสสนาญาณะจะทำให้ท่านหมดความสงสัยในลักษณะสภาพของความรู้ชัดที่เป็นวิปัสสนาญาณะแต่ละขั้น ความรู้ก็จะต้องเป็นการละความไม่รู้แต่ละขั้นด้วย สำหรับ นามรูปะปริเฉทญาณะซึ่งเป็นความสมบูรณ์ของปัญญาที่รู้ชัดในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม จะหมดความสงสัย ในสภาพลักษณะว่าสภาพรู้ธาตุรู้ที่เป็นนามธรรมนั้นเป็นอย่างไร และรูปธรรมทางมโนทวารที่ปรากฏนั้นเป็นอย่างไร
ผมขออภัยท่านอาจารย์นะครับ ผมได้เรียนถามถึงว่าวิปัสสนาญาณนี่นะจะรู้เฉพาะทางมโนทวารทางเดียวหรือประการใด ท่านอาจารย์ก็ได้กรุณาชี้แจงไปแล้วว่ารู้ได้ทางมโนทวารทางเดียว แต่เดี๋ยวนี้ก็ผมก็ยังไม่หายข้องใจอยู่ เป็นต้นว่าทางปัญจทวาร ซึ่งมี สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์นั้น สมมุติว่าเป็นมหากุศล ญาณสัมปยุต นะครับในขณะที่ชวนะเกิดขึ้นเป็นมหากุศลญาณสัมปยุต ในขณะนั้นน่ะก็ยังมีทั้งสติ มีทั้งปัญญาแล้วก็รู้ปรมัตถธรรมคือสีเสียงกลิ่นรส นั้นโดยชัดแจ้งด้วย แต่ทีนี้เมื่อรู้อย่างนี้นะครับ แล้วก็รู้ไปทางมโนทวาร ทีนี้ทางมโนทวารนี้ก็มหากุศลนี้เองแหละประเภทนี้เองแหละ ที่มีญาณประกอบด้วยเหมือนกันมีปัญญาประกอบด้วยเหมือนกันก็รู้สีเสียงกลิ่นรส นั่นเองแต่ทว่าสีเสียงกลิ่นรสที่ปรากฏทางปัญจทวารนั้นดับไปเสียแล้ว ทางมโนทวารจึงได้รู้ ทีนี้ก็ไอ้ความปรากฏที่ปรากฏทางปัญจทวารนั้นน่ะ ก็ปรากฏชัดแจ้งอยู่ แต่ทางมโนทวารนี้ ปัญจารมณ์นี้ไม่ปรากฏชัดแจ้งแต่ว่า ทางมโนทวารนี้กลับรู้ชัดแจ้งกว่าทางปัญจทวารตรงนี้แหละครับที่กระผมยังไม่หายข้องใจ
ท่านผู้ฟังสงสัยในความรู้ชัดที่เป็นวิปัสสนาญาณะที่เป็นความรู้ทางมโนทวารหรือมโนทวารวิถีจิต ข้อสงสัยของท่านก็คือว่า สีที่กำลังปรากฏที่ยังไม่ดับไป รู้ได้ทางตา เสียงที่ปรากฏ และยังไม่ดับไปจะรู้ได้ทางหูคือโสตทวารวิถี เช่นเดียวกับกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แต่ทำไมจึงกล่าวว่าวิปัสสนาญาณะนั้นรู้ชัด ในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะได้ทางมโนทวาร ในขณะนี้นะคะการเห็นดับไปนับไม่ถ้วน เช่นเดียวกับทางโสตทวารวิถีที่ได้ยิน ก็มีเสียงที่ปรากฏ สืบต่อ เพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นความสมบูรณ์ของปัญญาที่เป็นวิปัสสนาญาณะ ที่ว่ารู้ชัดในสภาพของนามธรรมและรูปธรรม เพราะขณะนั้นสติมั่นคง ปัญญามั่นคง สภาพธรรมะปรากฏทันทีโดยความเป็นอนัตตา แต่ละลักษณะทางมโนทวารวิถี ซึ่งผู้นั้นจะประจักษ์ชัดว่าเสียงเป็นสภาพที่รู้ได้ทางมโนทวารวิถี กลิ่นเป็นสภาพที่รู้ได้ทางมโนทวารวิถี สิ่งที่เคยรู้ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายคือรูปธรรมที่รู้ได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายฉันใดทางมโนทวารวิถีสามารถที่จะรู้รูปนั้นอย่างนั้นทีเดียว เพราะเหตุว่าโดยการศึกษาท่านผู้ฟังจะทราบว่า เมื่อทางปัญจทวารวิถีวิถีหนึ่งวิถีใดดับไปแล้ว จิตที่รับรู้อารมณ์นั้นจะต้องเกิดต่อทางมโนทวารวิถี เป็นต้นว่าขณะที่กำลังเห็นขณะนี้ ทุกท่านกำลังเห็นทางตา ทางมโนทวารวิถีจะต้องเกิดขึ้นรู้สีที่ปรากฏทางตาต่อจากจิตที่รู้รูปารมณ์ทางจักขุทวารวิถี อย่างรวดเร็วที่สุดจนกระทั่งท่านผู้ฟังไม่สามารถที่จะแยกออกได้ ว่าขณะนี้ทางปัญจทวารวิถีดับไปแล้วก็ทางมโนทวารวิถีเกิดต่อ และเวลาที่มีการได้ยินเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเสียงดับไป จิตที่เกิดขึ้นได้ยินเสียงรู้เสียงทางโสตทวารวิถีดับไปแล้วจิตทางมโนทวารวิถีเกิดขึ้นรู้เสียงนั้นต่อ อย่างเดียวกันทีเดียวอารมณ์เดียวกันทีเดียวต่อจากทางโสตทวารวิถี เพราะฉะนั้นมโนทวารวิถีแรกที่เกิดต่อจาก จักขุทวารวิถี ต้องมีรูปารมณ์เป็นปรมัตถ์ เช่นเดียวกับจักขุทวารวิถีจิต มโนทวารวิถีจิตที่รับรู้เสียงต่อจากโสตทวารวิถีจิตอย่างรวดเร็วนั้น ก็จะต้องรับรู้เสียง อารมณ์เดียวกับโสตทวารวิถีจิตนั่นเอง สืบเนื่องต่อกันทันที อารมณ์ลักษณะของอารมณ์ไม่เปลี่ยนกันเลย เห็นเมื่อกี้นี้กับเห็นเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปบ้างไหมคะ โดยสภาพของการปรากฏของอารมณ์ หรือว่าการได้ยินเสียงที่ สืบต่อกันอยู่ เพราะเหตุว่าไม่ใช่ว่าปรากฏเพียงรูปเดียวแล้วก็ดับไปเลย ก็ยังมีเสียงเดียวนั่นนะคะปรากฏซ้ำหรือว่าปรากฏสืบต่อกัน ทำให้ปรากฏได้ทางมโนทวารในลักษณะของเสียงเช่นเดียวกับ ทางโสตทวารวิถีที่ดับไป หรือว่าเวลาที่รู้กลิ่นทางจมูก จิตที่รู้กลิ่นปรมัตถ์อารมณ์ คือกลิ่นดับไปหมดแล้วทางฆานทวารวิถีจิต จิตที่รู้กลิ่นนั้นต่อ สืบต่อทางมโนทวารวิถีก็รู้ในลักษณะของกลิ่น สืบต่อกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นจิตที่รู้อารมณ์ทางมโนทวารวิถีนั้น สามารถที่จะรับรู้สี เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ สืบต่อจากทางปัญจทวารวิถีอย่างรวดเร็วที่สุด เมื่อทางจักขุทวารวิถีดับไปแล้ว มโนทวารวิถีเกิดขึ้นรับรู้รูปารมณ์ต่ออย่างรวดเร็วทันที เมื่อเสียงทางโสตทวารวิถีดับไปแล้ว มโนทวารวิถีเกิดขึ้น รับรู้เสียงสืบต่อจากโสตทวารวิถีทันที และก็ลักษณะของอารมณ์คือสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้นเป็นลักษณะเดียวกับทางปัญจทวารวิถี เช่นในขณะนี้ทุกท่านแยกไม่ออกเลย ระหว่างทางจักขุทวารวิถีที่ดับไปและก็มโนทวารวิถีที่สืบต่อ แต่ยังไม่ใช่ความรู้ชัดที่เป็นนามรูปะปริเฉทญาณะเพราะเหตุว่ายังไม่สามารถที่จะรู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมทางมโนทวารวิถีได้ แต่การที่สติจะมั่นคงปัญญาจะมั่นคง และก็รู้ในลักษณะของสภาพของนามธรรมและรูปธรรม ซึ่งเป็นลักษณะที่แยกจากกัน ไม่ใช่ลักษณะเดียวกันจะต้องรู้ชัดทางมโนทวารวิถีจิต เสียงดับไปแล้วทางโสตทวารวิถี ถ้าขณะนั้นเป็นวิปัสสนาญาณะที่เป็นนามรูปะปริเฉทญาณะ สามารถที่จะรู้เสียงนั้นเองทางมโนทวารวิถี เพราะเหตุว่าปกติธรรมดามโนทวารวิถีจิตก็รับรู้สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะต่อจากทางปัญจทวารวิถีอยู่แล้ว แต่ที่ไม่รู้ชัดในสภาพของนามธรรมและรูปธรรมก็เพราะเหตุว่า ยังไม่ประจักษ์ การรู้ชัดในลักษณะของรูปธรรมนั้นๆนามธรรมนั้นๆทางมโนทวารซึ่งขั้นอยู่ทุกวิถีของทางปัญจทวาร แต่เมื่อทางมโนทวารรู้รูปที่รับรู้ต่อจากทางปัญจทวารวิถีจิตแล้ว ผู้นั้นจะหมดความสงสัยในความขาดตอนจริงๆของแต่ละรูปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เพราะเหตุว่ามโนทวารวิถีจิตกำลังรู้ชัดเฉพาะในลักษณะปรมัตถ์อารมณ์นั้นๆสืบต่อจากทางปัญจทวารวิถีจิต ในขณะที่สติมั่นคงและปัญญามั่นคงที่เป็นความรู้ชัดที่เป็นวิปัสสนาญาณะ ในขณะนั้นบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมมหากุศลจิต ที่เกิดรู้ปรมัตถ์อารมณ์ ทางจักขุทวารวิถีโสตทวารวิถี ฆานทวารวิถีก็ตามเหล่านั้นจึงไม่ใช่วิปัสสนาญาณะด้วย ทำไมจึงถือเฉพาะความรู้ชัดทางมโนทวารเท่านั้นที่เป็นวิปัสสนาญาณะ เพราะเหตุว่าถ้าขณะนั้นไม่มีจักขุทวารวิถีสีจะปรากฏทางมโนทวารวิถีจิตไม่ได้ ถ้าขณะนั้นไม่มีโสตทวารวิถีก่อน เสียงจะปรากฏทางมโนทวารวิถีไม่ได้ แต่ทำไมในเมื่อทางจักขุทวารวิถีก็เป็นมหากุศลญาณสัมปยุตและก็กำลังรู้ชัดในปรมัตถอารมณ์ที่ยังไม่ดับไป ถ้าเป็นทางหู จิตก็กำลังรู้ชัดในเสียงที่ยังไม่ดับไปทางโสตทวารวิถี ทำไมจึงไม่จัดว่าความรู้นั้นเป็นวิปัสสนาญาณนะ ที่เป็นอย่างนี้ก็เป็นเพราะเหตุว่า จิตที่รู้อารมณ์คือรูปทางตาหูจมูกลิ้นกาย ที่เป็นปรมัตถ์ที่ยังไม่ดับไปทางจักขุทวารวิถีโสตทวารวิถีฆานทวารวิถีชิวหาทวารวิถีกายทวารวิถีนั้น สามารถที่จะรู้ได้เฉพาะรูปแต่ละทางเป็นอารมณ์